วันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเป็นประธานในพิธีเปิดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น และทรงได้ปลูกต้นประดู่พระราชทานบริเวณทางเข้ามหาวิทยาลัยฝั่งถนนศรีจันทร์ นับจากวันนั้นเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี ต้นประดู่ต้นนี้ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงปลูกได้เติบโตแต่กิ่งก้านสาขาสร้างร่มเงาให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น หรือเทคนิคไทยเยอรมันที่หลายคนคุ้นเคยได้พักพิง แสนอุ่นจันทีนักศึกษารุ่นแรกบอกเล่าเรื่องราวเมื่อครั้งพระองค์ทรงเสด็จมาเปิดมหาวิทยาลัยที่ตนมีโอกาสได้รับเสด็จและเห็นทุกพระอริยบทของพระองค์ท่านว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ตนและเพื่อนๆได้แต่ชะเง้อมองเพื่อชื่นชมพระบารมี พระองค์ทรงทำอะไรรวดเร็วใส่พระทัยกับทุกรายละเอียด ทุกคนตื่นเต้นและดีใจที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณกับชาวเทคนิคไทยเยอรมันแม้ระยะเวลาจะผ่านมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว ตนยังคงจดจำความปลาบปลื้มในวันนั้นได้ดี
วันตอนที่ท่านเสด็จมาท่านก็เสด็จมาโดยเฮลิคอปเตอร์ นะครับทีนี้เวลามันน้อยเพราะว่าตอนนั้นท่านเสด็จมา สองงานคือมาเปิดที่นี่แล้วก็ไปเปิดที่เขื่อนอุบลรัตน์ นะครับก็เลยท่านก็เลยต้องรีบ นะครับออกจากช่างกลโรงงานก็ไปเข้าช่างยนต์จากช่างยนต์ช่างท่อช่างท่อแล้วช่างไฟฟ้า แล้วก็เสด็จมาปลูกต้นประดู่ตรงนี้ นะครับซึ่งตอนนั้นแถวๆนี้ ยังเป็นที่โล่งยังไม่มีต้นไม้เหมือนทุกวันนี้มีมีต้นมีต้นแดงต้นนี้กับต้นแดงต้นนั้นอีกต้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นที่พักผ่อนสมัยที่พวกผมอยู่นะก็ดีใจนะครับที่พระองค์ท่านมีพระเมตตานะครับได้ มาปลูกมา ทำเป็น อะไรเป็นที่ระลึกเอาไว้ให้พวกเราได้ ได้รำลึกถึงนะพระมหากรุณาธิคุณของท่านนะครับซึ่ง จะหาที่เปรียบไม่ได้ละถ้าจะว่ากันจริง ผม บอกตรงๆว่า ช่วงที่ท่านเสด็จมาเนี่ยมันเหมือนฝันจริงๆ ผมมันตัวเล็กสมัยนั้นอยู่หางแถว นะครับก็ได้ชะเง้อมอง นะเห็นว่าบับ แล้วก็แล้วก็ดีใจนะครับเสร็จแล้วพอท่านเสด็จไปก็วิ่งก่อนเพื่อน นะครับเข้าห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวแล้วก็ เข้ามาประจำการ
ปัจจุบันต้นประดู่ทรงปลูกต้นนี้ได้เติบโตและยืนตระหง่านบริเวณปากทางเข้ามหาวิทยาลัย เพื่อให้เจ้าหน้าที่บุคลากรและนักศึกษาทุกคนได้น้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทุกครั้งเมื่อก้าวผ่านประตูเข้ามาภายใน
เราจะบอกนักศึกษาปลูกฝังนักศึกษาทุกคนว่าวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยเก้า นะคะ เป็นวันเริ่มต้นของมหาวิทยาลัยของเรา แต่เราเปิดสอนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นักศึกษาต้องรู้จักต้นประดู่ต้นนี้ว่ามีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็เป็น เป็นศูนย์รวมใจของพวกเราทุกคนนะคะ เราถือว่า พวกเราทุกคนเป็นลูกประดู่นะคะ เป็น เพราะว่าเราก็หวังว่าดอกประดู่ที่ ที่เกิดจากต้นประดู่ต้นนี้เนี่ยจะเป็นพลังสำคัญของชาตินะคะ แล้วก็เป็นศูนย์รวมใจ เป็นพลังสำคัญของชาติ เป็นของภูมิภาคอีสานของเราค่ะ
มันก็เป็นความภูมิใจนะครับ และก็เป็นสัญลักษณ์นะครับ ถึงแม้ว่าพระองค์จะไม่ได้อยู่กับเราไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีต้นไม้ต้นนี้นะครับ เป็น แรงยึดเหนี่ยว เป็นแรงผลักดันนะครับ ให้พวกเรามีกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็หวังว่าจะมี นักศึกษาทุกคนรักษาต้นไม้ต้นนี้เป็นอย่างดี และผมก็ รับรองนะครับว่าจะดูแลต้นไม้ต้นนี้ให้ดีที่สุดครับ
ความงามของต้นประดู่ทรงปลูกที่ยืนต้นเด่นเป็นสง่าแผงกิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาครึ้มดูอบอุ่นเปรียบประดุจได้ดั่งน้ำพระทัยจากในหลวงที่แผ่มาถึงพระสกนิกรชาวไทยทำให้เหล่าชาวราชมงคลอีสานขอนแก่นมีความปลาบปลื้มเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยน้ำพระทัยที่แผ่ไพศาลไปทั่วแผ่นดิน ซึ่งมหาวิทยาลัยยังถือเป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยและวันที่ สิบสี่ มีนาคมของทุกปีจึงเป็นวันคล้ายวันสถาปนาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นด้วย